Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน Daily Laws for Daily Life
รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน วันนี้คุณอยู่กับผมภูมิพงศ์คนเดียวนะครับ ถ้าฟังครับท่านผู้ฟังเนี่ยเคยได้ยินไหมฮะในเรื่องของช่วงทดลองงานหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินในเรื่องถ้าคนไม่ได้ยินในเรื่องของช่วงทดลองงานเนี่ยควรจะได้ยินในเรื่องของprobation นะครับไม่ว่าคุณจะเรียกว่าช่วงทดลองงานหรือว่า probation ยังไงเนี่ยมันก็คือช่วงเวลาที่เราเรียกกันเวลาที่เราเริ่มทำงานในบริษัทไหนหรือที่ไหนสักที่หนึ่งโดยนายจ้างเนี่ยนะครับเขาก็จะกำหนดว่าฉันจะมีช่วงเวลาทดลองงานให้เธอนะเป็นระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้และเมื่อหลังจากที่เราผ่านช่วงทดลองงานตามที่นายจ้างเนี่ยเขากำหนดมาแล้วหรือบริษัทที่เป็นคนจ้างงานเราเนี่ยกำหนดมาแล้วเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเรามาประเมินกันอีกทีว่าคุณจะผ่านโปรไหมนะครับซึ่งถ้าผมจะบอกท่านผู้ฟังว่าไอ้คำว่าช่วงทดลองงานเนี่ยหรือไอ้ probation เนี่ย ตามกฎหมายแรงงานจริงๆมันไม่มีอ่ะท่านผู้ฟังจะเชื่อผมไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับผมมันจะพูดคำว่าไม่มีเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องเนาะเพราะคำว่าไม่มีเนี่ยมันก็คงไม่มีคำเรียกในช่วงทดลองงานหรือ probation ถูกปะแต่ถ้าตามเรามองกันตามกฎหมายแรงงานจริงๆเนี่ยมันไม่มีครับผมท่านผู้ฟังก็จะงงว่าเอาคุณภูมิแล้วที่เขาทำกันมาเนี่ยก็คือเขาทำอะไรกันเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังไปไล่แล้วกันเนาะว่าในกรณีเนี้ยไอ้ช่วงทดลองงานเนี่ยแนวคิดเนี้ยการกำหนดวันเคยสังเกตไหมฮะทำไมเขาถึงจะมี119วัน120วันเขาคิดจากอะไร เรามาเริ่มกันก่อนเรามาเริ่มกันที่การจ้างงานนะครับผมจะตกอยู่ภายใต้พรบคุ้มครองแรงงานเนาะไอ้พรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยมันก็จะกำหนดว่าถ้าสมมุติว่ามีการจ้างงานกันเท่าไหร่เนี่ยจะต้องมีการในกรณีมีการเลิกจ้างนายจ้างเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้าง ใช่ไหมครับซึ่งเวลานายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างเขาคิดจากอะไรเขาคิดจากเวลาที่ลูกจ้างเนี่ยทำงานให้นายจ้างเหล่านั้นนะครับผมซึ่งขั้นต่ำที่สุดเนี่ยในมาตรา118วงเล็บ1หรือว่าอนุมาตราที่1นะครับผมเขาก็จะบอกกันว่าถ้าคุณทำงานเกิน120วันนายจ้างต้องจ่ายเงินค่าชดเชยเป็นค่าจ้างจำนวน30วันเห็นไหมครับมันจะมี magic number คือถ้าเกิน120วันก็จะมีการต้องจ่ายเงินค่าชดเชยในการเลิกจ้างเนี่ยนะครับผมที่เกิดจากฝั่งนายจ้างเป็นคนเลิกจ้างเนาะก็ต้องจ่าย30วันนี่แหละครับไอ้ที่มาของคำว่า120วันตามมาตรานี้แหละเป็นกรณีที่เขามาใช้การกำหนดระยะเวลาทดลองงานหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าสมมติมีการทดลองงานซึ่งเราจะมองคือมันคือการจ้างงานจริงๆเลยนะครับผมเพราะว่าตามกฎหมายมันไม่มีการแบ่งหรอกว่า120วันแรก119วันแรก10วันแรกเป็นช่วงทดลองงานเขาไม่มองงั้นครับเขามองว่าการทำงานและรับการจ้างงานเนี่ยเป็นเวลาจ้างงานเสมอนะครับผมเขาก็จะนับอายุการจ้างงานเลยทันทีเพราะฉะนั้นไอ้120วันที่พูดเนี่ยมันก็คือเพดาน ที่นายจ้างเนี่ยจะไม่จ้างในช่วงทดลองงานที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะครับผมเกิน120วันเพราะว่าเมื่อถ้ามีการเลิกจ้างเนี่ยเวลาที่เกิน120วันเขาต้องจ่ายค่าชดเชยเขาก็เลยเซตมาให้ต่ำลงเขากำหนดมา90วันเขาก็บอก90วันเรามาคุยกันนะว่าคุณจะผ่านโปรหรือเปล่าหรือคุณจะไม่ผ่านโปรในกรณีนี้ใช่ไหมครับซึ่งพอผ่าน90วันเขาบอกว่าเราไม่ผ่านเขาเลิกจ้างเราอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยแต่กรณีอย่างนี้เราต้องดูให้ดีนะครับว่าการเลิกจ้างที่เขาบอกเราว่าเขาจะเลิกจ้างเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพูดเป็นใน2มุมแล้วกันเนาะในมุมของลูกจ้างก่อนในมุมของลูกจ้างนะครับผมเวลาที่เขาสมมติว่าเขาเซ็นสัญญาจ้างเราใช่ไหมครับแล้วในสัญญาจ้างจะมีระบุไม่ระบุไม่รู้แหละว่ามีช่วงทดลองงานหรือเปล่าใช่ไหมครับในกรณีเหล่านี้มันก็จะมีเรื่องของระยะเวลาการจ้างงานนะครับถ้าสัญญาจ้างงานนั้นมีกำหนดระยะเวลามาแล้วเช่นกำหนดระยะเวลามา2ปีและเขาจ้างงานเราไปเขาบอกว่ามีช่วงทดลองงาน4เดือนนะ4เดือนเท่าไหร่ล่ะ4 3ก็12ถูกไหมก็120ในกรณีที่ไม่มีวันบวกลบเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าเขาจ้างงานเราไปละ120วัน นะครับและคราวนี้เขาบอกว่าเราไม่ผ่านโปรแต่เขาไม่ได้แจ้งเราล่วงหน้าเว้ยเพราะการที่จะแจ้งเราล่วงหน้าหรือว่าจะให้เราออกจากการทำงานที่เราเซ็นสัญญาไปแล้วเป็นระยะเวลา2ปีเนี่ยแม้ว่ามันจะอยู่ช่วงทดลองงาน4เดือนก็ตามนะครับผมทางนายจ้างเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเราวันนี้ในวันที่120หรือบางครั้ง4เดือนเนี่ยมันเป็น121ด้วยนะแบบผ่านบอกไปแล้วผ่านไปแล้ว121วันแล้วให้เราออกเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเขาต้องบอกกล่าวเราล่วงหน้าเป็นกว่า1รอบเงินเดือน ก็คือต้องบอกเราอ่ะในวันจ่ายเงินเดือนอ่ะ ในรอบก่อนที่เป็นรอบของวันที่ครบ120วัน ก็คือสมมุติว่าจ้างกัน4เดือนใช่ไหมเขาต้องบอกให้เราออกเนี่ยตั้งแต่วันที่เดือนที่3แล้วนะคือต้องบอกก่อนหรือเป็นวันที่จ่ายเงินเดือนที่3นะครับก็คือถึงจะมีผลในวันสุดท้ายของเดือนที่4ที่ไม่เกิน120วันนะเขาถึงจะมีสิทธิ์เลิกจ้างเราได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยแต่กลับกันครับสมมติถ้านายจ้างเขาบอกเราอย่างเงี้ยเราเซ็นสัญญากัน2ปีใช่ไหมเขามาบอกเราในเดือนที่3ที่ผ่านที่3ไปแล้วอ่ะก็เป็นช่วงในเดือนที่4แล้วไอการบอกกล่าวล่วงหน้าของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกใน1รอบเงินเดือนไงถ้าฟังงงเรื่อง1รอบเงินเดือนอ่ะลอง search หา EP เก่าๆของเราเราเคยอธิบายเรื่องนี้ไปละถ้าเขาบอกในเดือนเลยเดือนที่3ไปแล้วอ่ะผลมันอ่ะจะมีถัดไปไม่ใช่เดือนที่4นะครับไม่ใช่เดือนที่เขาบอกเดือนนั้นแต่จะต้องนับวันที่จ่ายเงินเดือนไปอีก2วันก็คือมีผลในเดือนที่5วันที่จ่ายเงินเดือนเดือนที่5เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิน120วันพอเกิน120วันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้เราไงครับท่านผู้ฟัง ในกรณีก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คุณก็ดูให้ดีละกันว่าสัญญาจ้างคุณเนี่ยนายจ้างคุณเขาบอกยังไงแล้วอันนี้ผมพูดถึงกรณีที่กำหนดไอการทดลองงานหรือว่าช่วง probation เนี่ยเป็นระยะเวลาต่ำกว่า120วันนะ อย่างกรณีที่บางบริษัทเนี่ยมีการกำหนดช่วงทดลองงานนะครับเกินกว่า120วันเช่นกำหนด6เดือนหรือบางครั้งคุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมมีคำว่าต่อโปร ก็คือผ่านไม่ผ่านโปรต่อโปรหน่อยไอ้ต่อโปรเนี่ยแล้วมันนับเวลาจ้างงานเนี่ยมันเกินกว่า120วันอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่นับเป็นช่วงโปรแล้วนะครับมันนับเป็นช่วงการจ้างงานจริงๆนะเพราะอย่างที่ผมบอกอ่ะไอ้ช่วงโปรไม่โปรอ่ะกฎหมายไม่สนกฎหมายสนแค่ว่าคุณทำงานแล้วได้เงินหรือเปล่าถ้าคุณทำงานแล้วได้เงินเขาก็นับเป็นระยะเวลาของการจ้างงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนายจ้างอยู่ดีอ่ะบอกว่าต่อโปรเราอ่ะต่อจาก4เดือนไปเป็น6เดือนอย่างเงี้ยถ้าต่อให้เขาบอกว่าเราไม่ผ่านการทดลองงานนะครับนายจ้างเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้คุณด้วยนะตามระยะเวลาที่เขาต่อโปรเราไปไม่ว่าจะเป็น30วันนะครับจากการที่ผ่านไปแล้ว6เดือนหรือสมมติเขาต่อเราเป็น8เดือนอย่างเงี้ยก็ต้องจ่ายเรา30วันเหมือนกันคุณก็ลองเปิดมาตรา118พรบคุ้มครองแรงงานดูว่าโปรของคุณที่เขาต่อไปเนี่ยมันถึงขนาดไหนกัน เมื่อกี้เราพูดของมุมลูกจ้างไปแล้วเราพูดของมุมนายจ้างนิดนึงแล้วคุณภูมิครับถ้าผมเป็นนายจ้างอ่ะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทดลองงานลูกจ้างเลยเหรอมีครับผมแต่การทดลองงานลูกจ้างเนี่ยเวลาคุณเตรียมสัญญาจ้างอ่ะคุณต้องไม่ได้เตรียมสัญญาจ้าง เป็นรูปแบบที่ว่าเซ็นยาวทีเดียว2ปีเซ็นยาวทีเดียวปีนึงเซ็นยาวทีเดียว5ปีหรือเซ็นยาวแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาเวลาคุณจะจ้างใครในช่วงทดลองงานอย่างนี้ครับคุณจะต้องทำเป็นสัญญาแยกครับผมจะแนะนำเนาะคุณก็เตรียมสัญญาทดลองงานไว้กำหนดระยะเวลาเป็น100วัน90วัน110วัน119วันแล้วแต่คุณเอาให้มันต่ำกว่า120วันเห็นไหมครับในกรณีนี้มันจะเป็นสัญญาจ้างที่มีกำหนดระยะเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ้างคุณเนี่ยเวลาเขากำหนดครบกำหนดระยะเวลาอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องต่อสัญญาจ้างในกรณีที่เขาไม่ผ่านโปรแต่ถ้าเขาผ่านโปรคุณก็ทำสัญญาจ้างเขาเป็นระยะยาวเห็นไหมครับกรณีนี้ก็คือไม่ต้องมีการถกเถียงกันเรื่องว่าต้องบอกกล่าวล่วงหน้าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ว่าคุณกำหนดให้เขาสมมติคุณกำหนดช่วงทดลองงานให้เขาหรือ probation ให้เขาเนี่ย119วันใช่ไหมครับแล้วคุณหัวใสคุณบอกคุณภูมิบอกมาให้กำหนดเทีย119วันแล้วคุณรู้สึกว่าเขายังทำงานไม่เป็นที่พอใจของคุณอ่ะคุณก็ทำสัญญาเป็นช่วงทดลองงานอันใหม่มาเลยเว้ย แล้วก็กำหนดอีก119วันอย่างเงี้ยกฎหมายเขาก็ถือว่าคุณจ้างงานเขานับตั้งแต่สัญญาแรกนะเขาไม่นับสัญญาแรกมาแล้วก็ลบแล้วก็เป็นสัญญาที่2เขาจะนับเป็นสัญญาแรกบวกสัญญาที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างงานก็เกิน120วันอยู่ดีการที่คุณจะช่วงทดลองงานหรือว่าประเมินตัวลูกจ้างเนี่ยผมว่ากำหนดเป็นระยะเวลาสั้นๆก็น่าจะเพียงพอกับการดูแล้วว่าเขาฟิตกับ culture ของบริษัทเราหรือเปล่า performance เขาเนี่ยดีตามที่เขาโฆษณากับเราหรือเปล่าอย่าไปเอาเปรียบเขาเลยครับอย่าไปตั้งโปรแบบ probation 3 ปีอะไรเงี้ย probation 1 ปีผมว่ามันก็โหดไปสำหรับตัวลูกจ้างใช่ไหมครับก็ถ้าฟังก็ลองคิดดูว่าคุณจะเป็นมุมนายจ้างลูกจ้าง คือกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างจะแฟร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูให้ดีว่าเราได้รักษาสิทธิ์ของเราแล้วหรือยัง ทีนี้รู้จักทนายคุณแล้วนะครับผมว่าไอ้คำว่า probation หรือการทดลองงานเนี่ยมันไม่มีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าการจ้างของคุณเป็นรูปแบบไหน แบบที่ผมบอกหรือเปล่าแบบที่ผ่านการสิ่งที่เรียกว่าทดลองงาน หรือเป็นกรณีที่ว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายค่าชดเชยแล้วนี่คุณก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าแบบไหนคือแบบที่ถูกต้องอย่าเอาเปรียบกันเลยนะครับเชิญคุณอ๊อฟครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะสนุกไปกับพวกเราใน episode นี้ หากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถติชมฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Daily laws for daily life. Daily laws for daily life.